ขึ้นดีตัวที่สองโอ้โหผ่าเที่ยงเลยทุกคน
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนซึ่งมี FC บังเอียดสั่งว่าววงเดือน3ตัวทุกคนซึ่งบังเอียดจะทำส่งซึ่งบังเอียดจะใช้สูตรของปรมาจารย์ของเซียนว่าวกระบี่ซึ่งเป็นพ่อของบังหมัดนั่นเองนั่นก็คือป้าชายเลฟนะทุกคนซึ่งดูเดี๋ยวบังเอียดรีวิวให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างบังฟิก ตั้งก่อนเอามาดูที่ตัว เอาบังฟิกเปิดดูที่ตัว เอาบังฟิก วันนี้ก่อนตัวแรกนะครับผมทุกคนซึ่งเป็นสูตรเหมือนกันหมด แต่ว่าคนละสีทุกคนบังฟิกถือไว้ถือไว้เดี๋ยวบังเอียดจะให้น้องๆดู โอเคนี่คือตัวแรก น้ำเงินเหลืองขาวตัวที่สอง
นี่นั่นทุกคนว่าวเราไปนะ
ขนาด120เท่ากันหมดนะครับทุกคน ตัวที่สองแดง
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวน้องอุ๊ด
ขาวน้ำเงินสวยมากตัวที่สามก็แดงขาวน้ำเงินเหมือนกัน ซึ่งมันเป็น ว่าวสูตรของป้าบังหมาดทุกคนซึ่งเป็นว่าววงเดือนที่ เอาตั้งพร้อมกันเลย3ตัวนั่นแหละโอเค บังฟิกเป็นไงบ้าง สวยมากไหมทุกคนเห็นไหมมัน สุดยอดมากเดี๋ยวบังเอียดจะมาลองให้ดูก่อนที่จะส่งให้ FC นะครับว่ามันขึ้นหมดทุกตัวไหมและทุกตัวต้องใช้ธนูอันเดียวกัน ซึ่งบังเอียดจะแถมอันนี้ไปให้แล้วก็ที่เหลือก็น้องก็จัดการสลับกันเวลาบนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวบังเอียดจะลองให้ดูทุกตัวเลยไปดูกันลองตัวแรกก่อนเหลืองน้ำมันไปตามมาเลย โอเคพาไปพาไปให้เป็นที่บังเอียดวิ่งแง่หน่อยโอเคพอ ทุกคน โอ้โหไม่ธรรมดามาก ดูธนูดังครับ นี่คือตัวแรก โอ้วงเดือนของป้าชายเหล็บนี่สุดยอด มันไม่โดนลมเท่าไร ต้องดู โอเคไม่โดนไม่โดน นี่คือตัวแรกขึ้นไปแล้วอนุวาวนกของหมาด ไปดูตัวที่สองกันทุกคนบอกเลยว่าตัวแรกก็ขึ้นดีนะมึง เดี๋ยวเอาว่าไปด้วยลูกพี่เอาว่าไปด้วย มึงพิกเอาว่าไปด้วยมึงพิกโอ้ยทุกคนดู ดูบังพิกดูบังพิกดู โดนกันแล้วทุกคนโดนกันแล้วไปเร็วไปเร็วบังพิก
มาเร็วมาเร็วคลิปข้างหลัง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 เลย
มาแล้วมาแล้วหลุดแล้ว เอาบังพิกเอาลงเอาลง นี่ครับทุกคนตัวแรก เป็นไงบ้างบังพิก
เป็นดี
ขึ้นดีโอเคเปลี่ยนใส่ตัวนี้บังพิกใส่ธนูตัวนี้มาตั้งเลยตัวนี้ผ่านแล้ว เกิดทดสอบผ่านแล้วทุกคนฟังก่อน โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนธนูใส่ธนูแล้วก็เอาตัวนี้เก็บไว้เลยเพราะว่ามันพร้อมส่งทุกคน โอเค ซึ่งอันนี้คือผ่านแล้วทุกคน น้องๆน่าจะถูกใจ แต่ก็เรามาลองตัวนี้กันตัวที่สอง ใส่ธนูขนาดเดียวกัน โอเคเดี๋ยวเราตามไปรับชมกันเลยทุกคนไป ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่สองเดี๋ยวบังเอียดจะไปโบนแล้วก็ถ่ายฝั่งนู้นให้น้องๆดู ให้บังฮาฟิบเป็นคนเล่นนะทุกคนเดี๋ยวเราตามมารับชมกันเลยเอาเลยไหมเอ้า โอ้โหทุกคน ขึ้นไปแล้ว บังพิบจักเร็วๆเลยจักเร็วๆ ขึ้นหายเลยทุกคนขึ้นหายเลยไปดูข้างหน้า ขึ้นดีตัวที่สองโอ้โหผ่าเที่ยงเลยทุกคน โอ้โห ดูคนชัก ผ่าหัวไปดูที่สามกัน ดูวิธีเอาลงครับ ถึงมือ โอ้โหนิ่มๆทำไม่ธรรมดาจริงผู้ชายคนนี้ เป็นไงบ้างบังพิบตัวนี้ สุดยอด ไปดูตัวที่สามกันทุกคนซึ่งตัวที่สาม โอเคตัวนี้เก็บไว้ก่อนบังพิบเอาตัวนู้นออกครับ เดี๋ยวเรามาลองตัวที่สามตัวนี้กัน มันก็คล้ายๆกับตัวที่สองนะ แต่ว่าตัวที่สองจะมีหัวปีกสีน้ำเงิน ตัวที่สามไม่มีแต่ว่าตัวที่สามข้างท้ายสีแดงแล้วก็ขอบสีน้ำเงินอันนี้ขาวน้ำเงินเน้นเหลืองน้ำเงิน เดี๋ยวบังพิบไปโดนเหลานะเดี๋ยวบังเอไปลมแถว บังพิบไปบนเหลานะเดี๋ยวบังเอไปลมแถว โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันว่า มันจะสู้อีกสองตัวก่อนหน้านี้ได้หรือไม่ ไปทุกคนดูนี่ สุดจัดอะครับ รอบนี้บังพิบไปบนบังเอียดเล่นนะครับทุกคน เพราะเดี๋ยวบังเอียดเป็นลมเอาบังเอียดบวช ใช้ได้งานเด็กได้ เพราะเด็กไม่บวช บังพิบเดี๋ยวใจเย็น พาไปอีกพาไปอีกเดี๋ยวบังเอียดได้วิ่งมั่ง พร้อมยัง โอ้โหตัวนี้ขึ้นตรงปิ้งเลยบังหมาด โอ้โหทุกคน บังพิบมาเล่นที่มาชักที่บังพิบมาชักให้บังเอียดที่ เอาบังพิบดึงบ้างไม่ตาย ชักถึงมือเลยนะ ทุกคนดูตัวนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน สวยมากนี่ครับคุณชักเรา ดูทุกคนขึ้นดีมากโอ้โห บอกเลยว่าสวยจริงแล้วก็สวยอย่าวางเหยียบเป้าบังพิบ พูดมันเตือนกัดกรรมครับทุกคน นี่ครับทุกคนนิ่งมากตัวนี้ นี่ครับไม่มีลมนะครับ ดูทุกคนลงแบบพระเอก เป็นไงบ้างครับน้องๆซึ่ง3ตัวนี้บอกเลยว่าบังเอียดการันตีได้เลยว่า เป็นว่าวที่สุดยอดมากๆซึ่งป้าของบังหมัดได้ทำอย่างตั้งใจ เพราะ FC ของบังเอียดชอบว่าววงเดือนมาก นะ คิดดูทุกคนสั่งทีเดียว3ตัว <laughs> มีใครกล้าสั่งหรือเปล่าครับทุกคนโอเคแล้วก็ธนูนี้มันจะแถมไปให้ นะครับแล้วก็ถ้าน้องจะโบนก็สลับธนูกันนะก็ถ้าให้บังเอียดแถมธนูไป3อันนี้คือแบบ ก็สงสารป้าชายเล็บนะเขาต้องคิดตังค์อีกแต่ว่าบังเอียดก็ นั่นแหละ เอาแถมอันนี้ไปให้แล้วก็สลับกันบน หรือว่าถ้าจะบนทั้งสามตัวก็หาธนูใส่เข้าไปนะน้องๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าใครอยากจะสั่งว่าวก็ติดต่อทักไลน์บังเอียดมาได้นะทุกคน เพราะว่าบอกเลยว่าได้แน่ สูตรของบ้าชายบังหมาด หรือว่าของบังเอียด หรือว่าของบังหมาด หรือว่าของใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าบังเอียดทำให้ส่งได้ ถ้าส่งได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าชอบไปกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าใครอย่าลืม Subscribe แล้วพบบังเอียดได้ใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ